สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเกษตรกรที่เคารพครับ ผู้ที่ทำอาชีพเกษตรกรรม วันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาลดต้นทุนกันอย่างไร แล้วเขาประทับใจอะไรในตัวคู่หู ขณะนี้ก็ผมอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับ
จังหวัดระนองค่ะ
ขณะนี้เวลาเกือบหกนาฬิกาหกโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
สามสิบนาที
ค่ะ
นะฮะหกนาฬิกาสามสิบนาทีตอนเย็น
ค่ะตะวันก็ลับเหลี่ยมเขาแล้วค่ะ
ตะวันก็ลับขอบฟ้า
แล้วก็ทุเรียน
ใบทุเรียนก็เริ่มจะง่วงเหงาหานอน
ใช่ค่ะเป็น เป็น เป็นคลิปที่เราไม่เคยถ่ายมาก่อนเลยนะคะที่ใบทุเรียนหลับ
ครับ
เพราะว่าช่วงที่หลับเนี่ย ปกติแล้วมันจะไม่สวย
ครับ
มันก็จะหูใบมันจะห่อ มันจะมันเหี่ยวๆอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เราลองมาดูที่นี่กันค่ะว่า
อือฮึครับผม
หลังจากที่ใช้ Worldplant ไปแล้วเนี่ยค่ะ ในช่วงระยะหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ้าว
วันนี้เราก็อยากมาเห็นกับตาเหมือนกัน เพราะได้ยินแต่เสียงเล่านะคะ
เอาละ
ค่ะ
เสียงเล่าว่าเกษตรกรนะครับทั้งสองท่าน
ค่ะ
ท่านที่อยู่ติดกับผมนี่คือพี่ปุ๊อัญชลีทองใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรครับ
โคสิตทองใหญ่ครับผม
โอ้เป็นอะไรกับพี่ปุ๊ครับ
เออขาวุ่นคูน
เป็นเป็นคู่หุ้นแล้วก็เป็นคู่หูค่ะ
คู่หุ้นกัน อันน่าเป็นคู่หูใช้คู่หูด้วย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ผมรวดรัดตัดความ
ค่ะ
ผมอยากสอบถามพี่ปุ๊ก่อน
อยากให้พี่เล่าเนาะ
ให้พี่เล่าไปโดยที่แบบผมไม่ต้องตัดตอนขัดขั้นตอนเลย
เออ ใช่ค่ะ
จะได้เสียงพี่ปุ๊เต็มๆบอกพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
รู้จัก Worldplant Worldplant กัจจสารคู่หูนี้ได้อย่างไรครับพี่ปุ๊ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊อัญชลีนะคะ ก่อนหน้านี้ทำสวนทุเรียนมาก็ไม่ได้รู้จักคู่หูมหัศจรรย์ แต่ก็ไม่ได้ใช้เคมีที่เป็นพิษ จะใช้ผลิตภัณฑ์ชีวพันธุ์กับที่ว่าทำเองที่มันไม่อันตราย แต่พอดีมารู้จักคู่หูก็เอาคู่หูมาใช้ร่วมด้วย ปีนั้นมันเป็นปีแรก ปีแรกก็ประมาณเดือนธันวาปีหกสอง มันยังไม่ติดดอกที เห็นใน YouTube เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเวลามันออกดอก เวลามันบานแล้วมันช่วงที่มันมันเป็นหางแย้ เขาบอกว่าตอนนั้นคือคือยอดมันจะออกมาพร้อมหางแย้ เวลานั้นแหละเวลาที่สำคัญคือดอกหางแย้มันจะร่วงหมดเลย ทีนี้ใน YouTube เขาบอกว่าเขารับรองเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์ไม่มีร่วง ก็เลยคิดว่าเออตัวเองปีแรก เป็นก็เอาไม่เป็นก็เอา ก็เลย สั่งมาใช้
อืม
พอสั่งมาใช้ทีนี้เริ่มใช้ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาปีหกสอง
ปีหกสอง
ครับ
มันมาออกดอกเอาช่วง กลางเดือนธันวาออกทีเดียวเต็มต้นหมดเลยคือแบบออกไม่น่าเชื่อออกเต็มต้นเลย
อืม ใช้กี่ชุดคะ พี่ซื้อไปกี่ชุดคะพี่ปุ๊
ช่วงนั้นสอง
ทดลองชุดเดียวทดลองชุดเดียวก่อนใช่ไหม
คู่คู่หนึ่งแม่คู่หนึ่ง
อ่านั่นแหละทดลองชุดเดียวก่อนแต่ก็คือเดือนนั้นก็คือไม่ได้หยุดนะคือจะจะใช้ตาม step ของเขาที่ว่าเจ็ดวันสิบวันคือจะใช้จะใช้ใช้เต็มที่เลยคือตกลงใจว่าโอเคเอาตัวนี้แหละใช่ไหมก็ชื่นใจแล้วว่าคือดอกเต็มต้นไงแต่ก็มามาคิดอีกทีว่าเออเดี๋ยวดูซิว่าเวลามันเป็นมะเขือพวงมันจะร่วงไหมเพราะว่าสวนทั่วๆไปเนี่ยนะมันจะร่วง
ค่ะอา ค่ะ อ๋อ อา
ก็พักพวกที่เจอก็ถามพี่ปูร่วงไหมพี่ปูร่วงไหมช่วงนี้ร่วงไหม
อืม
ก็บอกไม่ร่วงนะเขาเขาบอกว่าของเขาร่วงเขาไม่เชื่อเขามาดูเออไม่ร่วงจริง
อา
อืม
ทีนี้ทีนี้พอ พอช่วงนี้ไม่ร่วงก็ยังคิดว่าเออเดี๋ยวเวลาหางแย้
ค่ะ
มันจะร่วงหรือเปล่าใช่ไหมเพราะมันต้องออกยอดออกมา
อา อืม
พอหางแย้ออกยอดออกมาเต็มที่เลยพี่เขาก็ถ่ายคลิปโชว์โอ้ยช่วงนี้ออกไอ หางแย้ออกยอดตายแล้วตายแล้วจะทำยังไงนะเขาบอกนะ
อืม
ทีนี้พักพวกก็คอมเมนต์มาว่าเร็วฉีดเร็วหาโน่นหานี่มาใส่นะบอกไม่ใช้ใช้แต่คู่หู
งั้นนะ
บอกไม่ใช้ไม่ต้องมาแน่นอนคือเอาคู่หูอย่างเดียวใช่ไหมก็ฉีดมัน ไม่ร่วงไม่ร่วงสักลูกเดียว
มัน
อ๋อ
ถ้าร่วงก็ร่วงกับมีดเลยร่วงกับกรรไกรที่เราตัดแต่ง
อ๋อ แต่
ไม่ร่วงจริงๆรับประกันได้คือไม่ร่วง
อืม
อืม
จนมานั่นแหละคือจนได้รับผลผลิตลูกเน่าไม่มีลูกเสียไม่มีหนอนไม่มีได้ทรงหมดเลย
อืม
ปีแรกเขาบอกว่ามันจะเป็นลูกเข้ด้วยใช่ไหมหนามหนามมันหนาหนาด้วย
ครับ
อา
ลูกมันจะเหมือนปากจระเข้นะ
ใช่ ๆ
ไม่มีสักลูก แล้วก็เปลือกบางเหมือนทุเรียนสิบปีเลยอะ
อ๋อ อ๋อ
สวยมากประทับใจตัวคู่หูไม่ใช้อะไรแล้วใช้ตัวนี้แหละ
ขนาดเพื่อนบ้านยังมาบอกเลยใช่ไหมคะว่า
ใช่
ยังไงก็ร่วงทุเรียนสาวยังไงก็อยู่ไม่ได้เก็บไม่ได้ใช่ไหมคะ
ร่วงร่วง ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เขายอมคนที่พูดเขายอม
อืม
เชื่อแล้วยอม
อืม
ครับ
อืม
นั่นแหละก็เลยใช้เขามาตลอดยังไงก็คือใช้เขาไปตลอดคู่หูมหัศจรรย์นี้มันมหัศจรรย์จริงๆใช้ตลอด
อืม นี่
อืมแล้วก็ออกดอกครั้งที่แล้วคือรุ่นเดียวเลย
รุ่นเดียวเลยมาปีนี้สองรุ่นแต่ก็
อา อา
แต่ก็ไม่ห่วงคือไม่ไม่เป็นห่วงเพราะ
ค่ะ
เราได้ประสบการณ์จากปีที่แล้วไง
เห็นพี่ปุ๊แล้วมีความมั่นใจ
เออ
มั่นใจมาก
มาประทับใจและแบบอยากจะให้ทุกคนได้รู้ทั่วประเทศว่าความประทับใจของเรามี
อืม
ผมขอถามนิดเดียวตอนที่พ่นนะทุเรียนอายุเท่าไหร่
ก็สี่ปีครึ่งนะ
สี่ปี
สี่ปี
สี่
ครึ่งตอนนี้
ครึ่งค่ะ
ปีครึ่ง
อืม
ที่นี่ทั้งหมดมีกี่ต้นคะพี่
สองร้อยกว่าต้นค่ะแต่ปีที่แล้วผลผลิตที่ได้อยู่สี่สิบต้นฝั่งด้านนี้
สองร้อยกว่า อา สี่สิบต้น
สี่สิบต้นได้สามตันกว่านะ
อืม
สามตันกว่า
สามตันกว่านี่ก็ประมาณสักสามล้านสิ
เออดีค่ะดีค่ะ
ลดลงหน่อยฮะ
<laughs> ลดลงหน่อยพี่บอกพี่บอกลดลงหน่อยเออ
นั่นแหละ แต่ว่าก็
แต่ว่าต้นทุน แต่เนี่ยค่ะอยู่ที่ต้นทุนละ
ต้นทุนเออ
ต้นทุนเอาเป็นร้อยละดีกว่านะ
ครับ
ค่ะ
ใช้คู่หูใช้คู่หูกับเอ่อที่ว่าเอ่อ
เคมีทั่วไป
เคมีชีวพันธุ์เนี่ยนะคือเคมีชีวพันธุ์ที่นี่จะใช้อยู่สองอย่างเอง
อ่าอ่าอ่า
ก็ร้อยละสามสิบทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งคู่หูคือ
สามสิบ ที่ขายมาได้ร้อยหนึ่งอ่ะ
หนึ่งร้อย
ค่ะ
ต้นทุนอยู่ที่สามสิบ
ลงทุนแค่สามสิบบาท
ร้อยละสามสิบค่ะ
อ๋อถ้า
อ่า
ร้อยละสามสิบ
เราลง เราลงทุนไปแสนหนึ่งเราก็ใช้ไปสามหมื่น
ก็ สามหมื่น
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วทุกครั้งอ่ะที่ยังไม่เจอตัว Worldplant เนี่ย
ก็รู้สึกว่า ฉีดยาแต่ละครั้งนะเขา เวลาเราจะทำใบนะเขาจัดมาเราห้าอย่าง
อืม
แต่ละอย่างเท่าไหร่แล้วสองร้อยมั่งสามร้อยมั่งสี่มั่งก็คือคูณไปเลยว่ามันเท่าไหร่ใช่ไหมทีนี้แต่พอมาใช้ตัวนี้
อ่า ค่ะ
กับตัวนั้นคือใช้สองอย่างต้นทุนฉีดยาทุเรียนก็ไม่ถึงสองร้อยบาท
ต่อหนึ่งถัง
ต่อถัง
ต่อหนึ่งถัง
ร้อยลิตร
ต่อถัง
ค่ะ
ต่อถัง
สองร้อยเอ้ยสองถังสอง
สองร้อยลิตร
แล้วค่ะค่ะถัง
ร้อยลิตร
แต่เรื่องใช้ใช้ใช้สูตรเดิมด้วย
สองร้อยลิตร สูตรเดิมด้วย
แล้วก็รวมกับ Worldplant ด้วย
อ๋อสูตรเดิมที่ว่ายาเคมีทั่วไปคือไม่ใช้เลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้เลย
ใช้แต่คู่หู
อ่าไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ใช้พวกสารก่อนใช้
เลยค่ะก่อนใช้ต้นทุนแต่ละถังมันตกประมาณสักประมาณหกร้อยแหละ
ทุเรียนเปรี้ยว
แต่ตอนหน้านั้นอ่ะใช้กี่เปอร์เซ็นต์ในร้อยหนึ่งอ่ะ
ก่อนหน้านั้นร้อนประมาณห้าสิบถึงหกสิบไปเลยนะ
อ๋อ
จนถึง
อ่า
ใช
แม่
ค่รับ
ลดต้นทุนลงไปได้ประมาณสักครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ลดได้
เพราะคราวที่แล้วใช้หกสิบเปอร์เซ็นต์
มัน ใช
อ่า
่
ตอนเป็นเคมีชีว
เหลือสามสิบ
ใช่ใช่ใช่
พันธุ์ต่างๆ ทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่พอมาใช้คู่หูสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่จริงๆตรงนั้นมันโดยประมาณนะฮะผมขอเสริม
อะไร
เสริมนิดหนึ่ง
ค่ะ
ขยับไหม
ต้นทุนตรงนั้นนะนะต้นทุนตรงนั้นอ่ะช่วงนั้นเราไม่สามารถชี้วัดได้เพราะว่าทุเรียนเรายังไม่มีผล
ค่ะ อ๋
อ๋อ
นะฮะเรายังไม่มีผลมามีผลตอนที่ใช้คู่หูนี่แหละครับ
อ
นั่นแหละ
มามีผลในตอนนี้เอ่อถ้าถามว่าลดต้นทุนเยอะไหมก็คิดดูจากต้นละสองกิโลเหลือหนึ่งกิโล
อ่า
จากยาหนึ่งร้อยซีซีลดเหลือห้าสิบซีซี
อ๋อ
นะมันลดครึ่งต่อครึ่ง
อ่า
แล้วถามว่าผลที่ออกมาเป็นไงผมบอกต่อเลยว่ามันตอบโจทย์ผมมากถูกใจ
อ๋อ อันนี้ชัดเจนพี่ก็ตอบชัดเจนมาก
นอกชัดเจนแล้วยังหนักแน่นแปลว่านี่คือพระเอกตัวจริงถูกไหมครับ
อืม
Worldplant Worldplant บริษัทพระเอกตัวจริง
ถูกต้องครับ
ใช่
ถูก
โอ้
ใช่
ต้องครับ
โห
ใช่
ทุกอย่างคือลดลงไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งหมดเลยอ่าโอเค
ลดหมดเลย ดีต่อสุขภาพด้วย
ครับ
อ่าไม่ต้องใช้แมสเลย
ไม่ต้องร้องเพลงเลยฉีดยาร้องเพลงไป
ไม่เลย
โอ้
เลย
อ๋อนี่พี่ปุ๊กก็ชอบร้องเพลงด้วย
น่าจะใช่นะ
พี่เขา
อ๋อ
อะไรครับ
ได้ควังอย่างเดียวลากสายควังเพลงสบายใจเลยฉีดโดยไม่ต้อง
อ๋อ
คิดอะไรว่าต้อง
เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้ตอนที่มาถึงพี่บอกว่าทุเรียนมันหลับแล้วใบมันหลับแล้วมันไม่สวยแล้วแล้วก็แสงมันก็ไม่ได้ด้วยพี่เขาก็กังวลกลัวว่าจะไม่สวย
อันตราย ใช่
ก็เลยบอกพี่นี่ขนาดมันหลับเลยนะเราก็ยังเห็นว่าเขายังยังสวยอยู่ยังยังสดชื่นอยู่อ่ะ
หลับมันเหมือนหลับแล้วมันยังลืมตาอยู่
อ่ะ
มันยังแข็งแรงอยู่มันยังมีชีวิตชีวาอยู่เลยอ่ะ
เออใช่ค่ะ ใช่บรรยากาศแบบนี้เรายังไม่เคยถ่ายทำเลยนะบรรยากาศที่ที่ทุเรียนมันหลับอ่ะที่ทุกคนก็กังวลว่ามันจะไม่สวยอะไรเงี้ยเฮ้ยเรายังไม่เคยถ่ายงั้นเราถ่ายกันดีกว่า
ไม่เคยถ่ายทำ ครับ ครับ ถูก
เนี่ยแล้วมันบรรยากาศมันก็ได้แบบนี้นะคะ
ตอนเนี้ยที่ผมดูนะครับ
อากาศดีมากเลยค่ะ
ดูหมายถึงความมั่นใจเมื่อกี้แค่เรื่องของความประทับใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตอนเริ่มต้นแต่ตอนเนี้ยมีแต่เรื่องของความมั่นใจเพราะเสียงก็มั่นใจ
ค่ะ
เวลาถ่ายทอดมามันมีความมั่นใจ เราเริ่มใช้ตั้งแต่ปีหกสองถูกไหมครับปลายธันวาหกสองปีนี้เข้าต้นปีปีปีหกสี่
ปีหกสี่แล้ว
ปีนี้ปีนี้ก็กำลังออกดอกนะ
ค่ะเปลี่ยน
อ่า
ใช่กำลังออกดอก
กำลังออกดอกแล้วนะคะ
ครับปีหกสี่เนี่ย
ค่ะ
เรามีความคาดหวังไหมตอนนั้นเราเราขายไปได้เท่าไหร่นะครับ
อ่า สามตัน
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 ปีนี้อ่าปีนี้
ปีนี้
ปีนี้
กี่ต้นครับกี่ต้นที่เขาที่แล้วนะ
ตัวเองพูดหรือจะเราพูด
ปีที่แล้วปีที่แล้วสี่สิบต้นสี่สิบต้นก็สามตัน
สี่สิบต้น
ตามตันกว่า
นะสามตันกว่านะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
แต่ปีนี้ เอ่อทุเรียนที่สี่สิบต้นเนี้ยมันเริ่มเข้าเป็นปีที่สอง
อ๋อ
เพราะงั้นมันก็ต้องทวีคูณในส่วนหนึ่ง
อ่ามัน
นะอีกส่วนหนึ่ง
ให้ลูกเยอะขึ้น
ลูกเยอะขึ้นอยู่แล้วเราแวะเราแวะลูกได้เยอะแต่ทีนี้มันเพิ่มในส่วนของต้นที่เสริมขึ้นมาต้นเล็กต้นสี่ปี
อ๋อ อืม
สี่ปีตัวนี้มันตกประมาณร้อยต้น
ร้อยต้นอ่า
ที่จะที่จะเกิดในปีปีนี้ปีแรกนะ
ค่ะค่ะ
ฮะร้อยต้น
ปีหกสี่นี่นะ
ปีหกสี่เนี่ย
ร้อยต้นอ่า
คาดหวัง คาดหวังก็อยู่ที่ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลครับ
หนึ่งล้าน คำว่าหนึ่งโลสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน
ขั้นต่ำค่ะ ขั้นต่ำค่ะหนึ่งกิโลขั้นต่ำค่ะ
หนึ่งล้านบาทถูกไหม
ก็ขั้นต่ำอาจารย์มัน
ครับผม
ขั้นต่ำ
ต้องมากกว่านี้ป่ะเพราะว่าเท่ากับมันร้อยร้อยต้นหรือร้อยสี่สิบคะ
ใช่ ใช่
คือ
ทั้งหมดร้อยสี่ร้อยห้าสิบต้น
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบกว่า
ร้อยห้าสิบต้น
อ่าร้อยห้าสิบต้นอ่า
ลวนอันเดินสี่สิบต้นปีแล้วแต่ปีนี้ร้อยต้นที่จะออก
อืม อืม
ลืมถามค่ะ
ใหม่
ค่ะ
อาจารย์ว่า ว่าเก็บลูกไว้ต้นละเท่าไหร่เมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้วทุเรียน
นี่ค่ะที่ว่าทุเรียนสาวเนี่ยแล้ว
สามสิบกว่า
สาว
ค่ะ
สามสิบกว่า
ยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้า
ปีแรกนะคะ
ค่ะเขาบอกว่าตายตายไงแก
ปีแรก
ใครพูดใครพูด
ไอ้พวกที่มาดูแหละตายตายเดี๋ยวมันตาย
ก็เก็บลูกไว้ขนาดนี้ทุเรียนปีแรกค่ะอาจารย์
ทีนี้ เขาก็มาดูเขาก็มาดูอีกทีเวลาเก็บแล้ว
อ่า ค่ะ
โอ๊ยทำไมของเขาสดใสจังเลยทำไมมันไม่เหี่ยวทำไมก้านไม่เป็นก้านธูปอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
ตอนนี้เข้ามาแล้วครับ
เข้ามาแล้วเป็นไง
เข้ามาแล้ว
มาแล้วเข้ามาแล้วมาใช้ของแล้ว
ใช้แล้ว
ได้ไงก็เห็นแล้วไงเห็นแล้ว
ใช้แล้ว
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
อะไร
มาตอนนั้นเป็นไงเรารู้สึกว่าใจเราเป็นไง
ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรเลยคือเชื่อมั่นไงเชื่อมั่นเชื่อมั่นตั้งแต่เขาไม่ร่วงไง
อ่าเชื่อมั่นนะไง อ่า
อ๋อ
ใช่คือเชื่อมั่นเลย
แล้วแล้วตอนที่เป็นลูกที่ก่อนที่เราจะเก็บเนี่ยเขามีการรัดอ่อนไหมคะมีแตกใบอ่อนอีกไหม
แตกแตกตลอด
อ๋อเหรอ
ช่วงนั้นผมแชร์บอกว่า
เขาแตกตลอด
รัดใบอ่อนตอนหางแย้
อาจจะมีฝนตกก็ยังไงก็ต้องรัดใบอ่อนใช่ไหม
โอ้โห
รัดใบอ่อนตลอด
รัดใบอ่อน
พวกที่มาเยี่ยมบอกโอ้ยมาทีไรแล้วทำไมต้องเห็นยอดอ่อนทุกที
อ่า
อ่านั่นน่ะ
อ่า กะว่ากะว่าร่วงไหมคะกะว่า <laughs> ค่ะ
น่ะ ไม่ร่วงคือคือเชื่อมั่นเขาเรียกไงเชื่อมั่นตั้งแต่ที่เขาเป็นหางแย้เขาไม่ร่วงถ้าเขาร่วงเขาร่วงตอนนั้นแล้ว
อ๋อ อ๋อก็คือว่าเอ่อเวลาที่เขาแตกใบอ่อนแล้วก็คือเราอาจจะต้องอัดไปให้มาก
อืม
ก็ที่ว่าที่ว่าสิบห้าก็คือเป็นเจ็ด
ขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือช่วงที่ว่าตอนตอนค่ะเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวัน
อ๋อ เจ็ดวัน อ่าตอนนี้วิธีการใช้แล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ต้องหาวิธีการใช้พี่ก็ใช้แบบไหน
นี่แหละครับเพราะ
มีเทคนิคยังไงในการใช้อ่า
เทคนิค เทคนิคใช้อย่างไรครับผม
คือจริงๆเนี่ยนะสองลิตรเนี่ยคู่หูเนี่ยผสมไปแล้วเทใส่ถังไปได้เลยไม่มีปัญหา
อ่า
แต่ทีนี้ส่วนผสมผมไปศึกษาพวกที่ใช้เคมีที่ไม่ใช่ชีวพันธุ์เหมือนผมนะก็จะผสมรวมกันทีนี้มันจะตีแตกเป็นมัน
ค่ะ
มันจะไม่รวมตัว
อ่า
มันจะไม่รวมตัวมันจะก่อนเป็นเป็นเป็นก้อนเป็นก้อน
อ่า
อ่าวิธีใช้ก็คือเราต้องตีพวกส่วนผสมไม่ใช่เป็นยารายาคำอะไรตีนอก
อ่า
ตีนอก
อ๋อ
ไอ้ที่คู่หูก็ผสมให้ให้เข้ากันทีนี้หลังจากตีเสร็จเอามารวมกันแล้วมันจะเข้ากัน
อ่า อ๋อ
อ๋อ ก็ถือว่าวิธีการทำก็คือว่าเมื่อจะผสมส่วนต่างๆที่เป็นเคมีก็ตาม
อ่า
หรือเคมีชีวพันธุ์อื่น
ค่ะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับคู่หู
อืม
ก็ให้ไปผสมส่วนข้างนอกก่อน
อันนี้พี่ก็ใช้ทั่วไปไหมคะก็คือหนึ่งซองต่อน้ำพันลิตรเหมือนกันไหมคะ
ฮะ ครับนี่หนึ่งพันลิตรนี่หนึ่งคู่แต่ส่วนมากที่ผมฉีดฉีดถังสองร้อยลิตร
หนึ่งคู่ อ่า
อืม
สองร้อยลิตรก็อันนี้สองฝาอันนี้ยี่สิบยี่สิบช้อน
อ๋อยี่สิบช้อนก็โอเคเข้ม
อืม
อืม
ข้นอยู่
ฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็วิธีการพ่นครับ
อ่า
ล้วงใต้ต้นก่อน
อ่า
ครับ
ล้วงใต้ต้นก่อน
อ๋อ
เพราะถ้าไม่ล้วงใต้ต้นฉีดนอกก่อนมาล้วงยาจะร่วงใส่หัวแต่ของผมไม่มีปัญหาแต่ยังไงผมก็ต้องให้โดนใต้ใบก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาซัดรอบพุ่มก็ถามว่าเป็นละอองไหมชวกเลย
อ๋อ อืม
อืม
ไหลเลย
อืม
แล้วแล้วดินเดินเราพ่นเพิ่มไหมครับ
เพิ่มครับ
เหรอ
คือดินส่วนมากถ้าหลังเก็บเกี่ยว หลังเก็บเกี่ยวช่วงแรกผมไม่ได้เน้นช่วงที่กำลังฉีดต้นพอหลังเก็บเกี่ยวต้องฟื้นฟูสภาพดินก่อน นะ
อืม
อืม
ฟื้นฟูสภาพดินปรับสภาพดินให้เป็นกลาง
ครับ
อืม
นะหลังจากนั้นก็เอาเอาปุ๋ยอ่อนๆนะเข้าไปให้เขาก่อน
แต่ปรับสภาพกับเขานะแต่ว่า
อ๋อ
ค่ะ
เพิ่มเป็นสองเท่า
ก็ปรับตอนนี้
อ๋อเพิ่มเยอะขึ้นอ่า
ค่ะเพิ่มเป็นสองเท่า
ใช้ตัวคู่หู
ค่ะเพิ่มเป็นสองเท่า
ค่ะ
ตอนนี้เข้าไปปรับสภาพดิน
โอ้โหนี่
พี่เขาทุ่มทุนสร้างมากเลยนะ
ทุ่มทุนสร้างขว้างทุนไม่ได้เสี่ยงนะครับ
ใช่ ไม่เสี่ยงค่ะไม่
อ่าถูก
ขว้างทุนสำหรับการรู้ว่าเมื่อเป็นมุมแมลงขว้างไป
เสี่ยง
ค่ะ
เท่าไหร่
ก็กลับมา
มา
ยิ่งไกลยิ่งกลับมาเร็ว
เท่านั้นใช่ใช่
นี่ไม่ธรรมดาถูกไหมครับ
อ๋อ แต่พี่เขาก็บวกเนาะพี่เป็นคนที่บวกมากนะคะเนี่ยแล้วก็แบบเราพอได้ยินพี่เขาเล่าอ่ะพี่ก็ตื่นเต้นมากอ่ะอ่าพี่ปุ๊ตื่นเต้นในการแบบเล่าเรื่องราวให้เราฟังว่า
ฮะ บวกมาก ครับ
ก็ก็
ครับ
ก็เล่าเรื่องความที่ว่าเราใช้จริงอ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้แต่งไงคือเราไปประสบการณ์ตรงนั้น
อ่า
ครับ
ค่ะแต่ไม่แน่นะอาจจะได้สองล้านก็ได้นะปีนี้ไม่แน่นะคะ
ไม่แน่ไม่แน
ไม่แน่ไม่แน่มีคนก็ทำมาแล้วนะคะ
่
ฮะ
อาจารย์ห้าไร่เขาได้สองล้านนะเขาได้มาแล้วใช่ค่ะ
สองล้านได้มาแล้ว พี่ปุ๊ครับ
อ่า
เอาผมอยากได้เสียงจากพี่โคสิตก่อน
ความมั่นใจ ค่ะ
ขอขีดเส้นใต้สามเส้นหรือสี่เส้นแล้วแต่พี่โคสิตจะขีดบอกพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่กำลัง ไม่รู้ทิศรู้ทางเสียเงินต้นทุนไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่พี่โคสิตบอกเขาเถอะครับว่าทำอย่างไร
ค่ะ
มาตื้อมั้ง
กับชีวิตของเขาครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรสวนทุเรียนที่รักนะครับ เอ่อสิ่งที่ผมประสบมา เอ่อในการทำสวนทุเรียนระยะเวลาไม่ไม่เยอะครับแค่ห้าปี แต่ผลประสบความสำเร็จของผมมีเยอะเพราะว่าผมเปิด ผมเปิดเปิดใจรับกับสิ่งดีๆผมฟังกับสิ่งที่ดีๆแล้วเอามาวิเคราะห์แล้วเอามาพิจารณาแล้วเอามาทดลองนะไม่ใช่จะว่าเชื่อทีเดียวแต่ทีนี้หลังจากทดลองไปแล้ว ตอนนี้ผมเป็นตัวอย่างขอเป็นตัวอย่างนะครับว่า เออใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี้ยของบริษัท Worldplant ตัวเนี้ย ผมบอกได้เลยว่าท่านไม่ผิดหวังแต่ขออย่างเดียวคือให้ท่านเปิดใจรับเขาก็แล้วกันครับ
ครับเนี่ยปรบมือกันทั่วเลยนะครับ YouTube ปรบมือกันทั่วปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย พี่ครับ นั่นคือผู้ที่เป็นหุ้นส่วนชีวิตเป็นคู่หูของเรานะครับพระเอกตัวจริงของเราในฐานะนางเอกตัวจริงของเขา พี่ปุ๊ช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศว่าทำอย่างไรนะครับถึงเรามีความมั่นใจขนาดนี้ให้ทุกท่านนั้นร่วมความมั่นใจกับเราอย่างไรครับเชิญพี่ปุ๊ครับ
ค่ะก็ ท่านที่ไม่เคยใช้คู่หูมหัศจรรย์ลองหันมาใช้ดูนะคะ แล้วก็จะไม่ผิดหวังค่ะ เหมือนกับสวนของพี่โคสิทธิ์ที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์ที่ผ่านมาคือเราก็จะพบแต่ความประสบความสำเร็จ มาปีนี้ก็คิดว่าจะประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็นอีก ไม่รู้กี่เท่าตัว
ค่ะเออ
เพราะว่า
ใจ
คือคู่หูมหัศจรรย์นี่คือมหัศจรรย์จริง ๆ ตอนนี้ไม่ใช่รับมาเต็มเป็นแต่คู่หูมหัศจรรย์แล้วนะรับเข้ามาเป็นคู่ชีวิตด้วยแล้วค่ะ
น่าเนอะค่ะ
ท่านที่เคารพครับ ท่านคงไม่ต้องปรบมือหรอกครับ เพราะว่าถ้าท่านมัวแต่ปรบมือท่านยังไม่ได้ลงมือทำถ้าท่านลงมือทำเมื่อไหร่นั่นแหละครับ ทุกเสียงของหัวใจของท่านจะเต้นไปจังหวะเดียวกันพี่น้องเกษตรกรที่เคารพครับ ให้เห็นว่านี่คือหัวใจของนักการเกษตรตอนแรก รับแค่เป็นคู่หู ปัจจุบันรับเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่ใจ
ใช่ ใช่
ที่จะใช้ตลอดไป เพราะเขาทั้งสองนั้นมีความสุขแล้วก็อยากจะถ่ายทอดอยากจะบอกกล่าวอยากจะเล่าขานเรื่องดีๆเหล่านี้
ค่ะ
สู่พี่น้องเกษตรทั่วไทยท่านรองครับ
ค่ะ
เห็นคู่คู่รักมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
ที่มีความรักมีความเชื่อใจเชื่อมั่นต่อผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์
ค่ะ
ท่านลอง
วันนี้เราก็มีความสุขมากแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ
ครับ
พี่ปุ๊แล้วก็
พี่โคสิต
ค่ะ
พี่โกศิษฐ์มากนะคะพี่สิทธิ์ที่เปิดสวนให้เราเข้ามาชมกันนะคะแล้วก็มาเก็บภาพความประทับใจที่ที่พี่ทั้งสองเนี่ยได้ที่มีให้กับ
ครับ ครับ
Worldplant ของเรานะคะชุดคู่หูมหัศจรรย์ของเราต้นไม้จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่า
ครับ
Worldplant ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ใช้ดีหรือไม่ให้ต้นไม้เป็นคนตอบค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อพี่ทั้งสองเนาะ
ครับใช่ครับ
ใช่
อ่าค่ะให้ต้นไม้เป็นคนบอกท่านนะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
ท่านที่เคารพครับผมจะเดินทางไปทั่วประเทศไทยเพื่อจะนำความประทับใจของผลิตภัณฑ์คู่หูไปบอกกล่าวเพื่อให้ทุกท่านนั้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็พิชิตเงินเป็นล้านๆ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่ให้ชีวิตสุขสบายไม่เป็นเกษตรกรที่มัวห่วงหน้าพะวงหลังไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทิศทางไหนวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรพร้อมด้วยพี่โคสิตพี่ปุ๊อัญชลีขออนุญาตลาท่านไปก่อนคราวหน้าพบกันใหม่ว่าประทับใจสวนไหนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิล์แพลนท์ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลด
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้